สวัสดีผู้ทรงคุณวุฒิ วันนี้จะนำเสนอปัจจัยทางจิตลักษณะและสังคมที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลียนแบบของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้วิจัยคือสิริพรแวววาว และดิฉันอาจารย์ดอกเตอร์วิภาพรตันทสวัสดิ์ ความสำคัญของปัญหาวัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่มีอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นวิธีการที่ทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอีกด้านหนึ่ง และยังเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่การทำงาน บางครั้งในการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตของนักศึกษานั้น ก็นำวิธีการที่เราเรียกว่าการเลียนแบบ การลอกแบบ หรือการเอาแบบอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาวัยรุ่นอย่างปกติ แต่อย่างไรก็ตาม หากนักศึกษามีบุคคลต้นแบบที่มีพฤติกรรมที่ดี มีจริยธรรม ก็จะทำให้สามารถเลียนแบบในสิ่งที่ดีงามด้วย แต่ถ้าหากยอมรับต้นแบบหรือตัวแบบที่ไม่ดี ก็จะส่งผลต่อบรรทัดฐานทางสังคมที่ไม่ดี และเต็มไปด้วยความรู้สึกเกลียดชัง ไม่ว่าจะกระทำด้วยคำพูดความคิดหรือพฤติกรรม จากประเด็นปัญหาที่ได้กล่าวข้างต้นนั้นทำให้ผู้วิจัยเกิดสิ่งที่อยากจะสนใจศึกษา คืออยากจะทราบว่ามีปัจจัยใดบ้างที่เป็นปัจจัยทางจิตลักษณะและปัจจัยทางสังคมที่มีความสัมพันธ์และส่งผลต่อพฤติกรรมการเลียนแบบของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วัตถุประสงค์การวิจัยเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสัมพันธภาพระหว่างเพื่อน ความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับ อิทธิพลของคนต้นแบบ ค่านิยม พฤติกรรมการใช้เทคโนโลยี และพฤติกรรมการเลียนแบบของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยทางจิตสังคม และปัจจัยทางจิตลักษณะที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลียนแบบของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ประชากรคือนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน กลุ่มตัวอย่างได้จากการคำนวณจากตารางการคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างของทาโร่ยามาเน่ โดยได้ขนาดกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบ คน เครื่องมือที่ใช้เป็นแบบสอบถาม โดยมีการหาคุณภาพของเครื่องมือ โดยการหาความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา และหาค่าความเชื่อมั่น ทั้งของแบบสอบถามทั้ง หก ฉบับ สถิติที่ใช้ในการวิจัยคือสถิติพรรณนาได้แก่ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สถิติอนุมานคือการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์ การถดถอยพหุคูณ กำหนดระดับนัยสำคัญทางสถิติที่น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า ผลการวิจัยพบว่าสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมเลียนแบบ ความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ อิทธิพลของบุคคลต้นแบบมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ ค่านิยมมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ พฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ ปัจจัยที่สามารถพยากรณ์พฤติกรรมการเลียนแบบได้ โดยเรียงจากตัวพยากรณ์ที่ส่งผลมากที่สุดไปน้อยที่สุด สี่ ปัจจัย ได้แก่ความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับ พฤติกรรมการใช้เทคโนโลยี อิทธิพลของบุคคลต้นแบบ และค่านิยม โดยตัวแปรทั้ง สี่ ตัวนี้สามารถที่จะร่วมกันพยากรณ์พฤติกรรมการเลียนแบบของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งได้ร้อยละ สิบห้าจุดสามศูนย์ การอภิปรายผลจากสมมติฐานข้อที่หนึ่งพบว่าสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ ทั้งนี้นักศึกษา อาจจะเกิดจากนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งซึ่งมาจาก ถิ่นที่อยู่ที่แตกต่างกัน และเพิ่งเข้ามาอยู่ร่วมกัน ดังนั้นจึงอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัว และมีระยะเวลาในการที่จะเลียนแบบกันยังน้อย ทั้งนี้เนื่องจากยังไม่มีความสนิทสนม จึงทำให้เกิดการเลียนแบบขึ้นได้น้อย สมมุติฐานที่สอง พบว่าความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับมีความสัมพันธ์ต่อพฤติกรรมการเลียนแบบ ทั้งนี้เพราะการได้รับการยอมรับนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกถึง การขัดแย้งในภายในจิตใจ ถ้าไม่ได้รับการยอมรับก็จะเกิดความตึงเครียด เกิดความวิตกกังวล ฉะนั้นก็จะทำให้ตัวนิสาไม่กล้าที่จะปรับตัวเข้าหาผู้อื่น ลังเล กังวล จึงต้องใช้วิธีการของการเลียนแบบเพื่อลดความวิตกกังวลว่าจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นหรือไม่ สมมติฐานที่สาม อิทธิพลของบุคคลต้นแบบมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบของนิสา ทั้งนี้เพราะบุคคลที่อยู่รอบตัวนิสานั้น นิสาสามารถที่จะสามารถสังเกตเห็นพฤติกรรมและเลียนแบบได้โดยตรงและทางอ้อม จึงเกิดการเลียนแบบได้โดยง่าย สมมุติฐานที่สี่ ค่านิยมมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ ทั้งนี้เพราะค่านิยมก็คือความรู้สึกชื่นชอบ และเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ตนเองชอบจึงนำไปสู่การเลียนแบบได้โดยง่าย สมมติฐานข้อที่ ห้า พฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการเลียนแบบ ทั้งนี้เนื่องจากในปัจจุบันมีการสอนให้รู้จักถึงการเท่าทันสื่อมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการใช้สื่อส่วนใหญ่ก็เพื่อความบันเทิง และเน้นในเรื่องของความต้องการที่จะมีความรวดเร็วในการใช้สื่อมากกว่าที่จะเลียนแบบ เพราะการเข้าไปดูสื่อต่างๆนั้นก็เพื่อความบันเทิงของตัวบุคคลมากกว่า สมมุติฐานข้อที่ หก จากผลการวิจัยพบว่าความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับนั้น ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลียนแบบ เพราะจากการที่นักศึกษาเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัย ก็อาจทำให้นักศึกษามีความกังวลว่าจะได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนหรือไม่ ฉะนั้นการเลียนแบบจึงเป็นทางออกหนึ่ง ที่จะทำให้นักศึกษานั้นสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับกลุ่มเพื่อนได้ พฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเลียนแบบเช่นกัน เพราะการได้รับสื่อต่างๆ เป็นเสมือนการเปิดโอกาสให้ผู้ชมนั้นได้เติมเต็มจินตนาการของตนเอง ทำให้เรารู้สึกถึงการที่มีความสุขและเลียนแบบพฤติกรรมของตัวแบบ และได้ผลลัพธ์อย่างที่ตัวแบบได้รับเช่นกัน บุคคลต้นแบบ บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่เราสามารถมองเห็นและสังเกต และเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้ง่ายที่สุด ค่านิยมจากการศึกษาก็พบว่าค่านิยมของนักศึกษาในการใช้สมาร์ทโฟนในการเรียนนั้นโดยส่วนใหญ่ก็เพื่อที่จะใช้เพื่อสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อติดตามเพื่อนใน Facebook ไลน์ หรือ Instagram จึงอาจส่งผลต่อการเลียนแบบของนักศึกษาได้ตลอดเวลาเช่นกัน ข้อเสนอแนะในการวิจัย ในการนำผลการวิจัยไปใช้ พบว่าจากการพบว่าความวิตกกังวลต่อการได้รับการยอมรับของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลียนแบบมากที่สุด ดังนั้นจึงควรมีการใช้วิธีการให้คำปรึกษาการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักศึกษาฝึกฝนจิตใจตนเอง สร้างความรู้สึกพึงพอใจ เคารพและเห็นคุณค่าในตนเอง ก็จะสามารถลดความขัดแย้งในใจได้ ข้อเสนอแนะในการวิจัยที่ควรทำต่อไปก็คือควรศึกษาตัวแปรอื่นๆเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับพฤติกรรมการเลียนแบบ เช่น บุคลิกภาพ ความภาคภูมิใจในตัวเอง หรือความคาดหวังของผู้ปกครอง และควรศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลียนแบบของนักศึกษาด้วยวิธีวิทยาการอื่นๆ เช่น การวิจัยเชิงคุณภาพเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์และนำไปสู่การพัฒนานักศึกษาได้มากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับฟังการนำเสนอ หากมีข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงงานวิจัยนี้ให้ดียิ่งขึ้น โปรดให้ข้อคิดเห็นแก่ผู้วิจัยด้วย ขอขอบคุณค่ะ